ข้อความจากแอสทาพี่น้องที่รัก ฉันคือแอสทาผู้บัญชาการของกองกำลังแสงกาแล็กติก และฉันมีความสุขที่ได้ติดต่อกับพี่น้องของฉันบนดาวโลก เมื่อฉันพูดถึงหนึ่งในข้อความของฉัน ว่าผู้คุณหลายคนได้รับข้อมูลจากบุคคลที่แอบอ้างเป็นฉัน ฉันไม่เคยทำการสัมภาษณ์เลย และฉันก็ออกจากทุกช่องยกเว้นช่องนี้ หลังจากที่เห็นว่าช่องส่วนใหญ่ถูกควบคุมและรบกวนโดยหน่วยงานมืด เราไม่ทำตามสูตรของมนุษย์ เช่น การใช้ข้อมูลเพื่อหากำไร เช่นการเขียนหนังสือเป็นต้น สิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างจะระมัดระวังและเลือกสรรผู้ที่สื่อสารด้วยกระแสจิต ฉันแค่อยากแจ้งให้ทราบว่า ข้อมูลที่ลอยอยู่ส่วนใหญ่เป็นเท็จอย่างแน่นอน เหตุนี้ท่านจึงไม่เห็นเหตุการณ์ซึ่งคาดหมายไว้ไม่เคยบังเกิดผล โปรดใช้คำพูดของฉันอย่างจริงจังในใจของคุณ เพื่อไม่ให้สับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงรอบตัวคุณ เรากำลังสื่อสารกับมนุษยชาติ เพื่อช่วยให้เห็นความจริง และนำทางผ่านการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ครั้งแรกในความเป็นจริงของคุณ ไปสู่มิติที่สูงส่ง คุณจะละทิ้งภาพลวงตาสามมิตินี้ไว้เอง หรือถูกบังคับให้ออกจากร่างกาย โลกของคุณจะยังคงประสบกับภัยพิบัติทางธรรมชาติมากมาย ซึ่งกำลังทำความสะอาดสภาพแวดล้อมของคุณ หน่วยงานมืดยังคงสิ้นหวังในการพยายามทำให้เกิดความระส่ำระสายไปทั่วโลก การกระทำอันสกปรกของพวกเขากำลังจะถึงจุดสิ้นสุด เมื่อพระเจ้ากำลังกำจัดความมืดและวิญญาณของพวกเขาก็จะถูกปลดเปลื้องและส่งเข้าสู่จิตสำนึกสากล ทีมของฉันปิดฐานที่สร้างโดยหน่วยงานมืด บนดวงจันทร์ ดาวอังคาร และดาวเคราะห์อีก 2-3 ดวง กาแล็กซี่ทางช้างเผือกถูกรุกรานโดยความมืดและหน่วยงานมืดเพื่อฆ่าชีวิตที่มีอยู่ กองเรือยานของฉันใช้เวลาหลายเดือนในการปฏิบัติการกวาดล้างและกำจัดวิญญาณที่ถูกสิง คุณแต่ละคนต้องตัดสินใจอย่างมีสติว่าจะอยู่ในมิติที่ 3 หรือเปลี่ยนไปเป็นมิติที่ 5 พระเจ้ากำลังจะยกจิตวิญญาณที่พร้อมขึ้นสู่ที่สูง สมาชิกจำนวนมากของรัฐบาลที่ทุจริตและสมุนของพวกเขาได้หายไปจากโลกแม่ธรณีแล้ว ถึงเวลาสำหรับโลกใหม่ พระเจ้าเร่งความเร็วอีกครั้ง เพื่อเร่งกระบวนการ ขอบคุณทูตแห่งกองกำลังแสงกาแล็กติก เราทุกคนพบกันเร็วๆนี้ ส่งความรักสูงสุดไปยังพี่น้องของฉัน จากแอสทาผ่านเอรีนาเวลาเกรส เอกอัครราชทูตกองกำลังแสงกาแล็กติก โดย Boos Day